เรื่องราวที่จะเล่าในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ มันเป็นประสบการณ์เจอผีของผู้ชายคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เจอมา พร้อมกับภรรยาคู่ชีวิต ที่ได้เดินทางกลับบ้านด้วยกันในค่ำคืนหนึ่ง คุณเดียวที่เป็นเจ้าของเรื่องได้เล่าให้ฟังนะครับว่า ผมเป็นคนจังหวัดสงขลาแต่กำเนิด ด้วยงานที่ต้องได้ไปทำนั้น มันก็จำเป็นที่จะต้องได้ออกเดินทางข้ามจังหวัดอยู่บ่อยๆไกลบ้างไกลบ้างแล้วแต่งานที่ได้เดินทางไปทำ แล้วแต่ว่าหัวหน้าจะสั่งให้ไปที่ไหน วันนั้นผมได้เดินทางไปทำงานที่นครศรีธรรมราชพร้อมกับภรรยาคู่ชีวิตครับ พอเสร็จงานก็พากันไปเช่าห้องพักนอน คิดว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางกลับอะไรแบบนั้น ผมไม่ชอบที่จะขับรถกลางคืนเท่าใดนักมันมืด อีกอย่างผมก็กลัวว่าจะได้เจอกับอะไรบางอย่างที่เรียกว่าผี ออกมาให้ได้เห็นที่ข้างถนนนั่นเอง ถ้าออกมาแหกอกแลบลิ้นปริ้นตา ก็คงจะหัวใจวายตายกันพอดี ก็เลยไม่ชอบที่จะเดินทางกลางคืนเท่าใดนัก ถ้าเลือกได้ก็จะเดินทางกลางวันดีกว่า ทีนี้พอได้ที่พักเรียบร้อย ผมก็รีบเข้านอนเร็ว เพราะรู้ดีว่างานของตัวเองนั้น มันไม่ค่อยจะแน่นอนปกติมันอย่างคนทั่วไป ถ้ามีงานด่วนเข้ามา ก็ต้องเดินทางในทันทีไม่มีรีรอ แล้วในค่ำคืนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้ครับ ในระหว่างที่กำลังนอนหลับอย่างสบาย กำลังนอนฝันหวานอยู่นั้น มันกลับได้มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาจากหัวหน้า หัวหน้าบอกให้ผมนั้นเดินทางกลับด่วนมีงานให้ทำแต่เช้า แม้ว่าผมจะอยากบ่นออกไปสักหน่อย แต่พอได้ยินอะไรได้ที่จะได้รับนั้น มันก็ทำว่าผมไม่ได้พูดอะไรออกไป ได้แต่กัดฟันทน แล้วก็คิดเพียงแค่ว่า กูรวยเมื่อไหร่มึงไม่ได้สั่งกูแบบนี้แน่ ผมกับเมียก็ต้องพากันแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน ออกเดินทางกลับสงขลาในตอนนั้นเลย ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะถึงครับ มันไม่ได้ไกลอะไรมากมายขนาดนั้น แล้วการเดินทางดึกดื่นตีหนึ่งตีสองแบบนี้ มันก็เป็นธรรมดาที่จะถนนโล่งมากๆ แทบจะไม่เห็นเพื่อนร่วมทางเลยสักคันเดียว นานๆจะโผล่มาสักครั้ง แต่ด้วยความที่ผมมีภรรยาคู่ชีวิต ที่เป็นเหมือนหนังสถานีวิทยุ ที่เปิดเพลงตลอด 24 ชั่วโมง มันจึงไม่ได้เงียบเหงาแต่อย่างใด โอจะรู้สึกรำคาญเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไปหรอกครับ รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย จึงได้แต่ขับรถทำหน้าที่ของตัวเองไปก็เท่านั้น พอรถของพวกผมพากันวิ่งเข้าไปในเขตจังหวัดสงขลา ตอนนั้นมันก็ประมาณตี 3เกือบตี 4แล้วล่ะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะเช้าแล้ว ใจผมในตอนนั้นก็อยากจะจอดนอนอีกสักหน่อย มันง่วงยังไงก็ไม่รู้ เลยอยากจะไปถึงบ้านให้เร็วๆ จะได้งีบสักชั่วโมง ค่อยไปหาหัวหน้าที่ทำงาน แล้วพอดีว่าตอนนั้นรถของพวกผม ได้พากันวิ่งมาถึงทางลัด ที่เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเคยได้บอกเอาไว้นะครับว่า มันสามารถลัดไปถึงบ้านของผมได้ มันใกล้กว่าถนนปกติตั้งเยอะ ประหยัดเวลาได้ตั้งหลายนาที มันก็เลยทำให้ผมนั้นได้ตีไฟเลี้ยว พอเริ่มก็หักพวงมาลัยเข้าไปในถนนเส้นนั้นในทันทีทันใด จนคุณภรรยาที่นั่งเบาะหน้าคู่กัน เธอได้พูดขึ้นมาในทันที ที่ได้เห็นรถวิ่งออกนอกเส้นทาง มึงเลี้ยวเข้ามาในถนนเส้นนี้ทำไมเดียว ผมก็ได้แต่บอกคุณภรรยาไปนะครับว่า มันเป็นทางลัดนะ กูง่วงนอนเลยอยากจะขับถึงบ้านเร็วๆ เพื่อนก็บอกมาว่าถนนเส้นนี้ มันสามารถลัดเลาะไปบ้านของเราได้ไวกว่าถนนปกติ เมื่อผมได้อธิบายเหตุผลไปแบบนั้น คุณภรรยา เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีก ได้แต่นั่งมองถนนข้างหน้าของตัวเองไป ส่วนผมนั้น ก็ได้แต่ขับรถของตัวเองด้วยความระมัดระวัง ด้วยความที่ยังไม่เคยได้ขับรถเข้ามาในถนนเส้นนี้เลยสักครั้ง ก็เลยไม่รู้ว่าถนนมันจะเป็นยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง ถ้าขับรถเร็วประมาท มันก็อาจที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้ ซึ่งถนนเส้นนี้นั้น มันก็ไม่ได้ต่างจากถนนเส้นหลักเท่าใดนัก คือแทบจะไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยสักคันเดียว ตั้งแต่ที่เลี้ยวเข้ามา ผมก็ยังไม่เห็นจะมีรถวิ่งสวนมาเลยสักคัน แม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่เห็น ทั้งๆที่มันก็ตีสี่เข้าไปแล้ว ผมก็ขับรถไปตามถนน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทีนี้พอรถของผมได้วิ่งไป จนกระทั่งได้ผ่านโค้งโค้งหนึ่ง พอได้หลุดโค้งนั้นไปแล้ว มันกลับมีต้นไม้ข้างทางต้นหนึ่ง ที่มีผ้าหลากสีพันเอาไว้มากมาย มีชุดไทยสวยๆ แขวนเอาไว้ตั้งหลายตัว ผมก็ได้แต่คิดอยู่ในใจนะครับว่า โอ้ มีชุดมาแก้บนสักขนาดนี้ แสดงว่าเจ้าแม่ต้นไม้ต้นนี้ ท่านต้องศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ทีนี้พอรถของผมได้วิ่งผ่านต้นไม้ต้นนั้นไปแล้ว คุณภรรยา เธอก็พูดขึ้นมานะครับว่า เดี๋ยว มึงอย่าจอดนะเว้ย มึงอย่าจอดนะ มันก็ทำให้ผมถึงกับงงเลยล่ะครับ จนได้แต่พูดถามเมียออกไป กูจะจอดทำไมวะ มันไม่มีเหตุผลอะไรให้กูต้องจอดรถนี่ พอผมได้พูดออกไปแบบนั้น คุณภรรยา เธอก็ถึงกับหันควับมามองหน้าผมในทันที ก่อนที่เธอจะพูดขึ้นมานำว่า เอ้า มึงไม่เห็นผู้หญิงยืนอยู่ข้างทางหรือไง เธอโบกมือย่อยๆให้จอดรถจู ผมก็ได้แต่บอกคุณเมียไปนะครับว่า ผู้หญิงที่ไหนของมึง กูไม่เห็นจะมีคนใดเลยมึงอย่ามาห้ามเลยนะ นั่งอยู่ดีๆของมึงไปเถอะ พอผมได้พูดออกไปแบบนั้น เธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกนะครับ แต่หลังจากนั้นสักพักอยู่ดีๆคุณเมียของผมเธอกลับได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง กูไม่กลัวมึงหรอกไม่ต้องมาทำแบบนี้ จะไปไหนก็ไปเลยมึง มันก็ทำให้ผมนั้นถึงกับงงเข้าไปใหญ่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่วันเนี่ย หรือว่าคุณเมียมันจะกินยาผิดซอง ถึงได้ประสาทพูดขึ้นมาคนเดียวแบบนี้ ผมก็เลยได้รีบพูดถามเธอออกไปนี่นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีอะไร ทำไมถึงได้พูดขึ้นมาแบบนี้อีกแล้ว คุณภรรยา เธอก็เลยหันหน้ามามองผม กำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่างออกมา แต่เธอกลับได้ร้องกรีดขึ้นมาอย่างคนตกอกตกใจ แล้วก็ก้มหน้าไม่มองสิ่งรอบข้างใดๆอีกทั้งสิ้น มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องตกอกตกใจตามไปด้วยครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็เลยได้หันไปมองข้างกระจกฝั่งที่ตัวเองนั่งขับรถอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรที่มันผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ จึงได้แต่คิดสงสัย ว่าคุณภรรยาเธอเห็นอะไรกันแน่เนี่ย แต่พอผมได้หันกลับมามองถนนข้างหน้าตามเดิม คราวนี้ ผมกลับได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เมื่อยืนอยู่ข้างถนน ผู้หญิงคนนั้นเธอใส่ชุดเหมือนคนปกติทั่วไปนี่แหละครับ ยืนโบกมือย่อยๆ เหมือนจะต้องการให้ผมจอดรถอะไรแบบนั้น เพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอกลับยืนก้มหน้านิ่งๆ ไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไป ที่ถ้าจะมาโบกรถ ต้องไม่ทำแบบนี้แน่ ผมก็ได้แต่คิดขึ้นมานะครับว่า แถวนี้มันไม่มีบ้านคนเลยสักหลังนี้นะ แล้วทำไม ผู้หญิงคนนี้ถึงได้มายืนอยู่ข้างถนนคนเดียวได้ล่ะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะจอดรถแต่อย่างใด เพราะกลัวว่าผู้หญิงคนนี้เธอจะเป็นนกต่อ มาดักปล้นจี้อะไรแบบนั้น แต่พอผมได้ขับรถผ่านไป คราวนี้ มันกลับได้มีเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้นมาที่ข้างตัวรถ ยังกับว่ามีใครมาเคาะตัวรถอะไรแบบนั้นเลยนะครับ มันก็ทำให้ผมนั้น ถึงกับต้องรีบหันไปมองที่กระจกมองข้างในทันทีทันใด แล้วภาพที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้าในตอนนี้นั้น มันก็ทำให้ผมถึงกับพูดไม่ออก รู้แล้วหรอว่าทำไมคุณภรรยา เธอถึงได้มีอาการหวาดกลัวสักขนาดนี้ ทั้งๆที่ตอนแรกก็ปากดีอยู่แท้ๆ คือสิ่งที่ผมได้เห็นอยู่ข้างตัวรถของผมในตอนนี้นั้น มันก็คือผู้หญิงคนเดิมที่เธอลอยตามรถของผมมา พร้อมกับเอามือเคาะข้างตัวรถนะสิครับ จากตอนแรกที่ผมไม่กล้าที่จะขับรถเร็วแต่อย่างใด พอได้มาเจออะไรแบบนี้ มันก็ทำให้ผมถึงกับต้องเพิ่มความเร็ว เพราะอยากจะออกไปจากถนนเส้นนี้ให้มันเร็วๆแต่ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะพาไปโผล่ถนนเส้นไหน เมื่อผมได้เพิ่มความเร็วขึ้นอีก ผู้หญิงคนนั้นเธอก็หายไป ผมไม่ได้มองเห็นอะไรนะครับ จนกระทั่งผมได้ขับรถไป และมันได้มีแสงไฟหน้ารถส่องมาจากด้านหลัง ผมก็เลยต้องหันไปมองที่กระจกมองหลัง ก็เห็นเป็นแสงไฟหน้ารถคันหนึ่ง ที่กำลังขับมาอย่างรวดเร็ว รถคันนั้นวิ่งเข้ามาใกล้รถของผมเรื่อยๆ เขากลับได้บีบแตรขึ้นมาอย่างดัง จนผมต้องหันกลับไปมองกระจกมองหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้ ผมกลับได้เห็นหัวของผู้หญิงคนนั้น ค่อยๆได้โผล่หัวขึ้นมาจากท้ายรถ อย่างกับว่าเธอกำลังเล่นซ่อนแอบกับผมอะไรแบบนั้นเลยล่ะครับ เมื่อได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวสักขนาดนี้ มันก็ทำให้ผมถึงกับสติแตก แหกปากร้องขึ้นมาอย่างดังว่าผีหลอกผีหลอก ผมในตอนนั้นแทบจะสติแตกกระเจิง แต่ดีที่ว่า มันยังพอที่จะมีสติหลงเหลืออยู่ ไม่งั้นก็จะควบคุมรถของตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ จนต้องเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ผมไม่กล้าที่จะหันไปมองกระจกมองหลังอีกแล้วล่ะครับ พอรถคันนั้น ได้วิ่งแซงรถของผมขึ้นไปแล้ว ผมก็ได้เหยียบคันเร่งตามรถคันนั้นไป เพราะอย่างน้อยๆก็คิดนะว่า มีเพื่อนร่วมทาง มันก็ดีกว่าขับรถคนเดียวเป็นไหนๆผมไม่รู้ว่าผีผู้หญิงตนนั้น เธอยังลอยตามหลังรถของผมมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่มันก็มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เสียงคนเคาะข้างตัวรถดังอยู่ตลอดเวลา จนสุดท้ายผมทนไม่ไหว พอได้วิ่งไปจนเห็นวัดวัดหนึ่ง ก็เลยได้ตัดสินใจเลี้ยวเข้าไปในทันทีทันใด พอผมได้ขับรถเข้าไปในวัดวัดนั้น ก็ได้เห็นว่าหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลาย กำลังพากันเดินออกมาจากกุฏิ คงจะไปทำวัดเช้าอะไรแบบนั้น ก็เลยได้รีบร้องบอกภรรยา เราไปหาหลวงพ่อหลวงตากันเถิด คุณภรรยาเธอก็รีบลงจากรถ ผมก็รีบตามลงไป พากันเดินไปก้มกราบหลวงตาหลวงพ่อ หลวงตาหลวงพ่อเห็นพวกผมหน้าตาแตกตื่นมาก็พูดถามขึ้นมานะครับว่า ไปเจออะไรกันมาหลายโยม ทำไมถึงได้มีสีหน้าแตกตื่นตกใจกลัวสักขนาดนั้น ผมก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอให้กับหลวงตาหลวงพ่อได้ฟัง หลวงตาหลวงพ่อท่านก็เลยให้พรให้ศีล พระท่านก็บอกนะว่า ไม่มีอะไรแล้วหลายโยม พากันอยู่ในวัดนี้ ไว้รอตอนเช้าค่อยออกเดินทางต่อไปก็แล้วกัน หลวงตาหลวงพ่อพูดบอกแค่นั้น แล้วก็พากันเดินเข้าไปในโบสถ์ ผมกับภรรยาได้แต่พากันเดินมาขึ้นรถของตัวเอง คราวนี้ ผมก็เลยได้มีโอกาสถามคุณภรรยานะว่า มึงเห็นอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ร้องแหกปากขึ้นมาขนาดนั้น พอผมได้พูดถามออกไป คุณภรรยาเธอก็พูดถามขึ้นมาอีกนะคุณภรรยาเธอก็พูดถามสวนกลับมาว่า มึงเองก็ร้องผีหลอกผีหลอกไม่ใช่เหรอ แล้วมึงเห็นอะไรกันล่ะ เล่ามาให้กูฟังหน่อยสิ ผมก็เลยได้เล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอ ให้กับคุณภรรยาได้ฟังก่อน แล้วทีนี้ คุณภรรยาเธอก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนที่รถได้วิ่งผ่านต้นไม้ ที่มีผ้าหลากสีผูกอยู่มากมายนั้น เธอได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้น ใส่ชุดเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่าใบหน้าของเธอ มันก็เป็นใบหน้าที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเป็นอย่างมาก ผู้หญิงคนนั้นเธอมายืนโบกมือย่อยๆเพียงแต่ใบหน้าของเธอนั้นมันไม่เหมือนคนปกติ มันเป็นใบหน้าที่ขาวซีดเป็นอย่างมาก ก็เลยได้พูดบอกว่าไม่ต้องจอดเพราะคิดว่าผมนั้นจะจอดรถถามผู้หญิงคนนั้น โดยนิสัยของผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แล้วพอรถได้วิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว คราวนี้ เธอกลับได้เห็นผู้หญิงคนเดิม มายืนอยู่ข้างถนนข้างหน้าอยู่ครั้ง ก็เลยได้มั่นใจมากว่า ยังไงซะผู้หญิงคนนี้ เธอก็ไม่น่าจะใช่คนอย่างแน่นอน เพราะคนบ้าที่ไหน จะวิ่งมาดักหน้ารถได้ขนาดนั้น ก็เลยได้พูดออกไปว่าไม่กลัว แล้วทีนี้ พอจังหวะที่หันหน้ามองมาทางผมนั้น คุณภรรยา เธอกลับได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มาลอยอยู่ข้างกระจกด้านข้างผมนั่นเอง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เธอก็ได้ลองกรีดขึ้นมาแบบนั้น และก็ไม่กล้าที่จะหันมองรอบตัวรถอีกเลยเพราะกลัวที่จะได้เจอได้เห็นอีกนะสิ หลังจากนั้นผมกับภรรยา ก็พากันได้แต่นั่งอยู่แบบนั้นในรถไป จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนที่แสงแดดมันแยงตา พวกผม ถึงได้พากันขับรถออกมาจากวัดนั้น แต่ก็เดินทางกลับบ้านของตัวเอง ก่อนที่จะได้เดินทางออกไปหาทำงาน และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด